มาพูดถึงลุควันนี้หน่อยเราจะเป็นลุคแบบไหนกัน
แต่งไปเรื่อยๆ
ไม่มันดูกันแล้วเป็นลุคแบบไหน
โอ้เราไม่รู้ว่าเราทำได้ไหมอย่าไปพูดเลย
ไม่ชื่อลุคไอสัตว์ ตีดอกก็คือมีหนวดอยู่ดีก็คือยังประหลาดจะไปอยู่เป็นปกหนังสือมันก็ตลกเธอเป็นไม่ได้หรอกมัน
งั้นหนูไม่อยากเป็นละ
เธอขอไอ้นี่หน่อยดิของ นิกอะ
ไม่มี
มีดิ
นิกอะไรมัน
เอ็นอะไรวะของอะไรวะแม็ก
แป๊บนึงไอ้เหี้ย
ของแม็กหน่อย เธอร้อนๆอ่ะ
อะไรล่ะ เอาหรือยังเนี่ย3 2ยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไฟพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
สเลดล่ะ
มาแล้วจ้า
กล้องล่ะ
กล้อง5 4 3 2ไมบูมมาแล้วจ้า
ไม้ล่ะไม้ action
5
เอาอะไร กูจะห้าไหม
5 4 3 2
เห็นไหมล่ะมาแล้วนะฮะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนนะคะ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 ไม่ได้มาแบบว่ามาบวชให้ดูเลยๆก็ตามคลิปนี้ไม่เกี่ยวกับพระเหลืองเรามาแต่งหน้าแต่งตัวเหมือนกันในช่วงของกักตัวโควิดแนะนำตัวก่อนนี้ชื่อน้องปุ๊กแห่ไม่ใช่
น้องแป๊กค่ะสวัสดีค่ะชื่อป๊อกแป๊กนะคะ
น้องแป๊กโอเค เอาป๊อกแป๊กด้วยไม่ใช่แบบพยางค์เดียวไม่ได้ต้องเป็นป๊อกแป๊ก
ป๊อกแป๊กค่ะ
สวัสดีค่ะฟุกฟิกนะคะ feel นี้คอนเทนต์ของช่องเราก็คือแต่งหน้าแต่งตัว makeup and outfit และไปเดินสับสับไล่โควิดแถวบ้านแถว
เพราะว่าโควิดมันน่ากลัวหรือเปล่า
ใช่ก็เลยอยากไปกักตัวที่บ้านเธอไง ก็มีกันแค่นี้คือคนที่แบบปลอดภัยแล้วนะมีกันแค่4คน5คนแค่นี้นะคะทุกคนตามรายช่องอยู่แล้วเป็นคอนเซปต์ของช่องก็คือเริ่มแต่ง 3:54 นะคะคลิปนี้ก็จะปิดมันตี 5เหมือนเดิมตามตาอยู่แล้ว
ก็เสร็จก็คือบวชเลือได้เลย
ได้เลยอยู่แล้วก็จะบอกว่าวันนี้นะคะที่เอาน้องมาแต่งด้วยคือต้องบอกว่ายังไงอะลีฟ
ก็เพราะว่าน้องเขาว่า
ยังไง
ยังไง
เห็นไหมล่ะ
ไม่ต้องบอกว่ามีโอกาสได้เห็นน้องจากไหนจำไม่ได้แล้วว่าเห็น
น้องเขายังไงใช่ไหม
ในไลฟ์สด
น้องจากไหน หรอ
ใช่ไลฟ์สด
อย่างเดียวหรอน้องก็อยู่ในกลุ่มของเป็นกระเทยแบบว่าชะนีอะแต่น้องเลือกที่แบบว่าไม่ได้แบบตามอะหมายถึงว่าเรารู้เทสตัวเองว่าเราจะแบบไปเวไหนอะ
ใช่
คนเนี้ยน่าจะเอามาแบบว่าจับแต่งหน้าแต่งตัวโดยผ่านมือมันหน่อยเพราะว่าใครผ่านแบบมันเนี่ยปังทุกคน หยุด
ไม่แต่หนูขอพูดก่อนเลยว่าตอนแรกก็ไม่ได้รู้ว่าตัวเองต้องไปแนวไหนแต่ก็มีพี่เปเปอร์นางก็คอยแนะแนวว่าต้องไปอย่างนี้อย่างนี้นะก็เลยได้เป็นอย่างนี้มา
ว่า เห็นไหมล่ะเพราะเรารู้เวตัวเองเราไม่ต้องแบบไปตามเพื่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้มันจะแปลงโฉมน้องจากอย่างนี้ให้เป็นแบบไหนนะคะอ่ะเราเริ่มเลยไหม
ขนลุก
เริ่มหรือยัง เริ่มนะคะไป เรามีแผนว่าอยากแต่งตัวเป็นแบบว่าแม่เสือสาวกับลูกสาวอะไรอย่างนี้
เป็นนางเสือดาว
เห็นไหมล่ะเราจะลง character ก่อนที่เป็นแบบว่าสีส้มนะเพื่อกลบรอยต่างๆช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการรักษาสิวจากแพ้แมสค่ะทุกคนบอกเลยว่าไม่ได้เป็นสิวมา2 ปีแล้วก็นั่นแหละหนูยังไม่เคยเป็นสิวใช่ไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
เวลาหนูแต่งหน้าหนูต้องล้างหน้าให้สะอาดนะลูกบอกก่อนเพราะว่าการเป็นสิวมันทรมานทรมานนะฮะ มาจะลองรองพื้นกันนะคะวันนี้ฟูจะไปลองพื้นของ Shadow ตัวที่เป็นตัว glow มันมี2รุ่นนะคะเหมือนกันตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่มันแบบให้ความแบบความ glow หน่อยนะคะ
จะไปทำตาเหรอ
ใช่หนู
พรุ่งนี้นี่ใช่ไหม
อีก2 วันค่ะ
หนูเปิดรูปใครเขาดูอ่ะ
เบลเคนโดไคลี่แบบตอนละมั่นมากแต่หมอก็บอกว่ามันไม่ได้ชั้นตาเราเล็กอะไรเงี้ย
อ๋อ จริงเหรอหมอแล้วหมอทำไงให้เราอ่ะเรารู้ยัง
หมอก็เอาเป็น feel แบบเป็นสองชั้นที่แบบธรรมชาติอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ถือว่าน้องอะเจอตัวเองไวเพราะว่ารู้จะแบบน้องอยากเป็นนางแบบใช่ที่หนูบอกหนูอยากเป็นนางแบบตอนนี้น้องอายุ
ใช่อยากมาก
18แล้วทุกคนดีว่ะน้องเจอตัวเองไวมากเพราะตอนฟลุ๊ค18อ่ะ เริ่มหาชุดปิกาจูมาใส่เต้นตอนนั้นอ่ะ มาพูดถึงลุควันนี้หน่อยเราจะเป็นลุคแบบไหนกัน
แต่งไปเรื่อยๆ
ไม่มันดูกันแล้วเป็นลุคแบบไหน
โอ้เราไม่รู้ว่าเราทำได้ไหมอย่าไปพูดเลย
ไม่ ชื่อลุคอีสัตว์ cat eye feel แบบว่าเป็นอายไลเนอร์ทำกึ่ง smoke อะไรอย่างเงี้ยกึ่ง smoky eye ดำอะไรอย่างเงี้ยเพราะชุดเรามันแบบเป็นชุดน้ำตาลแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่ฟูครับพี่ฟูครับพี่ฤดีมีจริงไหมครับ
แล้วมี พี่เรือดีมีจริงค่ะเป็นผีที่เฝ้าบ้านฟลุ๊คที่วัชรพลค่ะ
แล้วถ้าอยากได้เจ้าที่เซ็ตเก่าอะครับพี่ฟู
จริงใครมีวิธีบ้างตอนเนี้ยเครียดอ่ะ คือตอนนี้เครียดปัญหาหนึ่งคือเราคือฟลุ๊คมาย้ายมาทำออฟฟิศที่กรุงเทพกีทางไงแต่ฟลุ๊คก็อยากได้เจ้าที่เจ้าทางที่เป็นแบบเซตเก่าที่ดูแลบ้านเราบ้านเก่าอ่ะ
ค่ะ
ทำไงดีเขามาไม่ถูกไง
เซตเก่าเขามาดีไงเขาแบบไม่ตกใจ
เขาไม่แอะแอะแฮ เซตเก่ามี2 คนมั้งหรือดีกับดีหรือ นี่ค่ะทุกคนมิติหน้าเริ่มมาเรา shading กันนะคะ
ความฝันหนูเหรอก็คือแบบก็อยากเป็นนางแบบแต่ก็มองว่าถ้าวันหนึ่งความฝันที่เราอยากทำอ่ะมันไม่ได้แบบ
ไม่ประสบความสำหรอ
ไม่ได้ แบบเรื่องเงินก็ต้องเกี่ยวเนาะพี่เนาะก็คงแบบหาอะไรทำที่มันดี
เกี่ยวอยู่แล้ว ที่อยากเป็นนางแบบเพราะใครอะไรอย่างเงี้ย
ชอบเบลกับเคนโด
เอาไทย
อ๋อ
ไทยเหรอ
คนไทยเอาคนไทยก่อน
พี่ฟุกแม่เพราะว่าตอนนั้น
เอ้ยอ่ะโอ้ยไงเวจีโน่เปล่า เฮ้ยไปครับ เราเล่นแซวน้องไม่น้องจีโน่คุยกันอยู่น้องน่ารักแต่อยากให้น้องระวังเรื่องไฟไงแบบคอนโดน้องมีไฟช็อตเลย ระวังเรื่องไฟนิดนึง
โอ้ย
กลัวน้องจะเป็นอะไรไปต่อให้คนยอมรับว่าฟลุ๊ค กะล่อนสวยแค่ไหนอะแต่อีดอกก็คือมีหนวดอยู่ดีก็คือยังประหลาดจะไปอยู่เป็นปกหนังสือมันก็ตลกอ่ะพูดแบบไม่ต้องมารู้ตัวเองว่าตัวเองไปได้ไกลกว่านี้แต่ว่ามันก็ไม่มีโอกาสไงเนอะปะไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องนางแบบตอนแรกอยากเป็นนางแบบมากแต่มันบอกว่าเธอเป็นไม่ได้หรอกมัน
งั้นหนูไม่อยากเป็นละ
ใช่น้องถ้าน้องอยากเป็นอะ
ไม่เอาตรง
ถ้าอยากเป็นอะไรพวกเนี้ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ดีกว่าแบบว่า
ใช่
ต่อให้เขาบอกว่าโอ๊ยเปิดกว้างแล้วแต่แบบเขาก็ยังแบบไม่ได้แบบให้โอกาสกับคนที่แบบอย่างเรามาก
ก็เห็นขึ้นปกแต่ละคนก็หน้าเดิมๆหมดเลยไหม
อ่ะก็อยู่แล้วแต่อย่างหนูอาจจะมีแบบไปได้มากกว่าพี่ถ้าแบบถ้าหนูมีโอกาสแบบคือแต่ก็ยังบอกว่าพอเป็นกระเทยมันก็ได้มีชื่อเสียงอะถึงจะได้มีโอกาสได้ไปทำงานอะไรอย่างนั้นอะ
ใช่
แต่ช่วงนั้นที่เดินแอลคือหน้าฟุกก็อยากเป็นไม่ไหวแล้ว
อยากเป็นนางแบบมากคือชอบตั้งนานแบบมันได้โอกาสไง
แต่มันสนุกไง
แต่หนูเริ่มอยากเป็นเพราะว่าคลิปพี่ฟลุ๊คนะ
หรอ
แบบได้ดูเบื้องลงเบื้องหลัง
บิกาจูใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่คลิปที่เดินแอลไง
อ๋อไม่ใช่ อ่า
เพราะรู้สึกว่าแบบพี่คนนี้เอ้าเขาก็ได้เดินอะไรเงี้ยเราก็น่าจะแบบ
อืม
มีสิทธิ์เหมือนเขาหนูก็เลยเริ่มแบบเริ่มหาอะไรเสพที่แบบทำให้เราแบบมีความมั่นใจในการที่อยากเป็นนางแบบมากขึ้นอะไรเงี้ย
เออ เออ
น้องแปงก็ได้แต่งหน้าแบบนี้ไหม
ไม่เคยเลยเพราะว่าหนูรู้สึกว่าแต่งหน้ารอบเนี้ยเหมือนแบบเหมือนพี่เอาทุกแบบเทคนิคหลายๆอย่างบนโลกอะแบบมาลงที่หน้า
เออ
บน
เออ
หนูปกติหนูก็แค่แบบทั่วไปปกติอะไร
โลก
ใช่ไหม
เงี้ยแต่รอบนี้ดูแบบมาเต็ม
มาเต็มมาเต็ม
มีคอมเมนต์มาอยากรู้สเปคของน้องแปะค่ะ
จริงๆส่วนตัวคือเป็นคนไม่มีสเปคเลยนะพี่คือถ้าแบบรู้สึกว่าโอเคคนนี้มันชอบก็คือชอบอะไรเงี้ยไม่ได้มาตั้ง fix ว่าแต่ละครั้งก็จะตอบว่าหุ่นดีไว้ก่อนอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ชอบได้หมด
คนถามเยอะมากแบบว่าชอบฝรั่งไหมแบบอยากมีแฟนฝรั่งไหมนี่ไม่นี่
แล้วเคยลองคุยยัง
ยังชอบมันคนเดียวยังถ้าถามสเปคตอบได้ในตอนเด็กเลยว่าสเปคก็คือต้องคนชื่อมันคนชื่อมันคนชื่อมันผมทรงนี้หน้านี้
ยังไม่เคยลองเหรอ
ยังไงล่ะพี่อาลีฟ
ไม่หรอกอาจจะงงว่าเอาน้องมาแต่งหน้าจริงแบบไม่ได้มีลูกค้าหรือไม่ได้มีอะไรนะอยากให้น้องมาแต่งจริงเพราะรู้สึกแบบว่าอยากจะให้ทุกคนเห็นน้องมากขึ้นแล้วแบบว่าน้องมีความยูนิคด้วยแล้วก็มีความแบบเป็นตัวของตัวเองแบบว่า
จริง
นึกว่าก็รู้สึกว่าอยากเอาน้องมาให้แบบคนได้เห็นมากขึ้นแค่นั้นนะฮะ
ยกระดับขึ้น
มาค่ะมันจะทำอะไร เอา
เราจะปัดแก้ม
มาโดยชีนะคะวันนี้ปัดแก้มด้วยชีของ cosmetic นะคะเป็นปัดแก้มตัวใหม่เขามีแบบโทนส้มกับโทนชมพูนะถ้าจะยังไง
เราผสมไปเลย
ผสมไปเลยวิธีปัดแก้มไหนบอกวิธีปัดแก้มสี
เราก็ทาตามแบบรูปแก้มเลย
cheekbone ไล่ลงมาตามที่ shading ไว้นี่อย่างนี้นะคะชี cosmetic อย่างนี้อ่ะลองทำดูสิ
ชีคอสเมติก
ทุกคนคะฟลุ๊คจะปัดแก้มด้วยชีคอสเมติกนะคะชื่อสีว่าแขมีหำฟลุ๊คจะสีเป็นออกโทนชมพูนะคะนี่อย่างนี้นะคะนี่
เธอขอไอ้นี่หน่อยดิของ นิกอะ
ไม่มี
มีดิ
นิกอะไรมัน
เอ้ยเอ็นอะไรวะของอะไรวะแม็ก
มันแป๊บนึงไอ้เหี้ย
ของแม็กหน่อย เธอร้อนๆอ่ะ
อะไรล่ะ ทุกคนเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราดู finish look กันนะคะให้ดูแค่นี้เดี๋ยวเราดูว่าเปลี่ยนชุดแล้วฟลุ๊คกับน้องแป๊กจะเป็นยังไงนะคะมาเราดูกันค่ะ โอเค ยังไงน้องแป๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณน้องแป๊กมากแล้วก็
ไม่หนูก็ต้องขอบคุณพี่ฟู
ด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆว่าอดทนเพราะว่าเราวันถ่ายคลิปกันนานแต่งหน้ากันนานมากจริงๆนะคะก็น้องคือสู้ไม่ไหวข้าวคือก็ยังไม่ได้กินนะคะอยากติดตามไลฟ์สไตล์น้องต่างๆก็ไปติดตามได้นะคะ
แล้วเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วย
ไปใจให้น้องด้วยทุกคนเลยที่มีความฝันอยากทุกคนทำตามความฝันแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็
ฝึกหาตัวเองให้เจอด้วย
ถ้ามีโอกาสก็คว้าไว้นะคะทุกคนโอเคนี่ถ้าใครชอบนี้กดไลค์กดแชร์ที่มากกดไลค์ที่มากน้อยกดกระดิ่งกริ่งกริ่งให้น้องฟลุ๊คแล้วก็น้องแป๊กด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราตัวลาก่อนนะคะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องไปล้างหน้าแล้วก็ต้องกินข้าวแล้วเนาะเราต้องกินข้าวแล้วเราตุยแล้ว
ใช่ไม่ได้กินข้าวเลย
ใช่บ๊ายบายค่ะทุกเจอกันนะคะ เฮ้ยมีอะไรอยากบอกมันไหมเออยังไม่ได้บอกมันเลย
ก็คืออาเพียไม่อยู่เนาะก็คือขอบคุณมากๆนะคะที่แต่งหน้าให้หนูแล้วก็หนูแต่งไปหนูก็ได้ดูเทคนิคหลายๆอย่างที่หนูไม่ได้รู้อย่างเช่นแบบตรงนี้ตรงตาอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อืม อ้าวก๊อฟเหรอ
ไม่ได้ก๊อปเป็นแรงบันดาลใจเอาอย่างที่มันก็บอกว่าให้หนูรีบๆแต่งหน้าใช่จะได้เก่งขึ้น
อ๋อเอ อ รีบแต่งรีบ เริ่มก่อนประสบความสำเร็จก่อน
ได้สำเร็จใช่เป็นลุคที่หนูรู้สึกว่าสวยที่สุดในชีวิตตอนนี้ที่อายุ18ปีตอนนี้คือแบบขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆ
อ่า เออ โอเคได้
แล้วก็ขอบคุณพี่บุ๊กด้วยที่
ได้เดี๋ยวเจอกันได้อยู่แล้วอ่ยู่แล้วอยู่แล้วมาก็แล้วเดี๋ยวเจอกันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบาย
ใช
อ่า